สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงรอยสักกันต่อดีกว่าไหนๆเนี่ยอาทิตย์นี้เราก็พูดกันถึงรอยสักมาทางอาทิตย์กันแล้ว ซึ่งในวันนี้เนี่ยนะครับผมเราจะมาพูดกันถึงนักฟุตบอลที่เรียกได้ว่ามีรอยสักเยอะมากๆนะครับผมและเขาคนนี้เองเนี่ยก็เป็นนักฟุตบอลที่มีค่าตัวแพงที่สุดในโลกด้วยนะครับหลายๆคนก็คงจะรู้แล้วสินะว่าเขาเป็นใครกันนะครับผมเขาคนนี้ก็คือเนย์ม่าร์จูเนียร์นั่นเองนะครับผมหรือเนย์มาร์ดาซิลวาซานโตสจูเนียร์นั่นเองครับเขาคนนี้เนี่ยนะครับผมเรียกได้ว่าเริ่มสักกันมาตั้งนานแล้วนะครับผมแล้วในปัจจุบันนี้เนี่ยก็เติมลาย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 เข้ามาเรื่อยๆนะครับบางข่าวเนี่ยบอกว่าตอนแรกมีประมาณ 30 นะครับแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยน่าจะมีเกิน 46 ลายไปแล้วครับซึ่งณปัจจุบันที่เราทำคลิปอยู่เนี่ยก็จะมีลายใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาด้วย เพราะฉะนั้นนะครับผมเรียกได้ว่ามันเป็นแบบ <laughs> อะไรที่มีข้อมูลอัปเดตตลอดเวลาในปัจจุบันนี้นะคลิปที่เราทำในตอนนี้เนี่ยเราก็จะทำกันมา 46 ลายสักของเนย์ม่าร์กันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าอนาคตมีเพิ่มอะไรกันอีกเนี่ยเราจะทำเพิ่มมาให้อีกเลยนะครับโดยเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมด้วยความที่ว่าลายนี้เยอะมากๆเนี่ยก็ต้องรีบกันหน่อยนะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปครับมาที่ลายแรกกันเลยนะครับเนย์ม่าร์นะครับผมได้สักตัวของสิงโตเอาไว้นะครับผมที่มือของเขานั่นเองนะครับและนอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมที่นิ้วนางของเขาเนี่ยนะครับมือนี้เป็นมือซ้ายนะครับผมก็จะมีตัวของมงกุฎนะครับผมอยู่ด้วยนั่นเองนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยนะครับผมนิ้วก้อยก็จะมีสัญลักษณ์2ขีดอยู่ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นตำแหน่งที่1นะครับต่อจากนั้นเนี่ยนะครับผมตำแหน่งที่2เนี่ยก็ยังอยู่ที่มือซ้ายเหมือนเดิมเลยนะครับก็คือตรงข้างๆของมือซ้ายนะครับมีคำว่า love อยู่นั่นเองหรือว่าความรักครับและต่อจากนั้นเนี่ยนะครับผมมาที่ตรงหน้าอกกันดีกว่าครับตรงหน้าอกของเนย์ม่าร์เนี่ยนะครับผมตรงด้านขวานั้นจะมีบทกลบทกวีอยู่นะครับซึ่งบทกวีนี้นะครับผมจะเป็นบทที่เนย์ม่าร์เนี่ยพูดทุกครั้งนะครับผมก่อนที่เขาจะลงเตะในสนามนั่นเองครับซึ่งอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับผมไอ้บทกวีนี้เนี่ยเนย์ม่าร์นะครับผมก็ได้เคยบอกเอาไว้ว่าเขาเนี่ยสักรอยสักอันเนี้ยไว้บทกวีนี้ที่เขาท่องทุกครั้งไว้ให้พ่อของเขาครับต่อจากนั้นนะครับผมมาดูกันที่แขนนั่นเองครับผมในแขนขวาของเนย์ม่าร์นะครับผมตรงช่วง biceps เนี่ยจะมีรูปแม่ของเขาอยู่ครับและตรงแขนขวาตรงช่วงไหล่บนเนี่ยก็จะมีรูปน้องสาวของเขานะครับผมอย่างลาฟาเอล่าอยู่นั่นเองครับก็เรียกได้ว่าในแขนขวาเนี่ยมีรูปผู้หญิงถึง2คนเลยก็คือแม่กับน้องครับแล้วจากนั้นก็ย้ายไปที่ข้างหลังกันนะครับผมกับรอยสักรอยที่6ที่มีเขียนคำว่า bless อยู่นั่นเองนะครับผมหรือว่าแบบเราเนี่ยได้พรจากพระเจ้ามานะอะไรประมาณนั้นนะครับต่อจากนั้นนะครับผมก็จะมีรอยสักที่เขียนอยู่ตรงลำตัวด้านขวานะครับเขียนว่า never ending love นั่นเองครับก็คือความรักที่ไม่มีวันสิ้นสุดนะครับผมซึ่งไอ้รอยสักนี้เนี่ยนะครับผมเนย์ม่าร์ก็ได้บอกนะครับว่าเขาจะไม่บอกว่ารอยสักนี้มันมาได้ยังไงกันมันเป็นความลับนะครับผมบอกไม่ได้จริงๆต่อจากนั้นตรงลำคอนะครับผมมีคำว่า Tudo Passa อยู่นั่นเองครับซึ่งคำนี้เนี่ยนะครับผมมันมาพร้อมกับรูปนกที่บินอยู่นั่นเองซึ่งคำคำนี้เนี่ยนะครับผมมันมีความหมายว่าทุกๆอย่างเนี่ยมันก็ผ่านไปนะครับผมเหมือนว่าไม่มีอะไรที่มันจีรังยั่งยืนนั่นเองทุกอย่างนะครับผม อยู่เพื่อดับนะครับผมทุกอย่างอยู่เพื่อผ่านไป เพราะฉะนั้นเนี่ยนกก็เลยเป็นตัวแทนนะครับผมของคำพูดนี้ว่านกเองเนี่ยก็ย้ายที่ที่บินไปเกาะตลอดครับทุกอย่างมันไม่แน่นอนบนโลกใบนี้ แล้วอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะครับผมของคอของเขานะครับเมื่อกี้ด้านซ้ายตอนนี้มาด้านขวานะครับมีเลข 4 อยู่เป็นเลขโรมันนั่นเอง ซึ่งเลข4เนี่ยมันหมายถึงสมาชิกในครอบครัวของเขาครับก็คือพ่อแม่ตัวเขาแล้วก็น้องสาวของเขา แล้วจากนั้นย้ายกันมาด้านหลังต่อนะครับผมหลังจากมีคำว่า bless เนี่ยที่แปลว่าแบบพรจากพระเจ้านะครับก็มีไม้กางเขนพร้อมกับปีกมาด้วยนั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องเรื่องเดียวกันก็คือเรื่องศาสนาเรื่องความเชื่อครับและต่อจากนั้นนะครับผมเนย์ม่าร์ก็ได้มีการไปเติมรูปขนนกนะครับตรงเลข 4 ตรงคอด้านขวาเนี่ยที่ตอนแรกเลข 4 หมายถึงครอบครัวแล้วก็เติมคำพูดว่า Dream Chaser ก็คือแบบผู้ไล่ตามความฝันนั่นเองก็เป็นการ represent ของตัวเองมาเพิ่มอีกนะครับต่อจากนั้นนะครับผมที่ไหล่ซ้ายของเนย์ม่าร์นะครับผมจะมีรูปเพชรพร้อมกับคำว่าโซเลล่าอยู่นั่นเองนะครับโดยไอ้รอยสักอันนี้เนี่ยนะครับผมเป็นรอยสักที่เรียกได้ว่าเนย์ม่าร์เนี่ยสักเพื่อเป็นรอยสักคู่กับน้องของเขา แล้วต่อจากนั้นก็จะเป็นรอยสักอันถัดมานะครับผมมีชื่อลูกของตัวเองอยู่นะครับก็ได้เขียนว่าดาวีลูก้านั่นเองนะครับแล้วก็วันเกิดลูกของเขาก็คือวันที่ 24 เดือน สิงหาคมปี 2011 ไปกันต่อเลยนะครับผมนี่ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะ ไปที่รอยสักต่อไปกันเลยนะครับผมตรงข้อเท้าของเนย์ม่าร์เนี่ยจะมีคำศัพท์เขียนอยู่ 2 คำนะครับผมก็คือ ousadia นะครับผมแล้วอีกอันหนึ่งก็คือ alegria นะครับซึ่ง ousadia เนี่ยนะครับผมมันแปลว่า courage หรือว่าความกล้า alegria เนี่ยนะครับผมแปลว่า joy หรือว่าแบบความสุขอะไรแบบนี้ครับก็เป็นตัวแทนของบุคลิกของตัวของเขานั่นเอง แล้วจากนั้นเนี่ยนะครับผมตรงแขนซ้ายเขาเรียกว่าอะไร forearm เนี่ยนะครับท่อนแขนเนี่ยจะมีรูปเสืออยู่ด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นเหมือนโชว์ความดุดันครับทีนี้เรามามือขวากันบ้างดีกว่านะครับผมมือขวาเนี่ยจะมีรูปไม้กางเขนอยู่ที่มือนะครับแล้วก็ต่อจากนั้นนะขึ้นมาข้างบนแขนขวาที่มีรูปแม่กับรูปของน้องอยู่เนี่ยนะครับผมระหว่างรูปแม่กับรูปน้องเนี่ยก็จะมีรูปหัวใจที่เป็นเหมือนหัวใจขาวๆก็มี fading อยู่ด้วยนะครับต่อจากนั้นที่นิ้วชี้นะครับผมของมือซ้ายเนี่ยนะครับจะมีไอ้คำพูดที่เขียนว่า อยู่นะครับผมอารมณ์แบบว่าให้เงียบๆอะไรแบบนี้ครับก็อยู่ที่ตรงนิ้วพอดีเลยก็ตามรูปเลยนะครับแล้วต่อจากนั้นเนี่ยนะครับผมก็จะมีรูปไม้กางเขนพร้อมกับมงกุฎอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับเนย์ม่าร์นี่เติมรอยสักบ่อยมากๆจริงๆนะครับผมซึ่งก็จะมีคำศัพท์คำพูดอยู่ในนั้นด้วยนะครับซึ่งคำพูดอยู่ในนั้นเนี่ย Todos corren นะครับผมแปลว่า everybody run ก็คือเหมือนทุกคนต้องใช้ชีวิตต่อไปอะไรแบบนี้นะครับต่อจากนั้นนะครับผมเรามาถึงรอยสักที่ 20 กันแล้วนะยังไม่ถึงครึ่งกันอยู่ดีนะครับมีรอยสักถัดมานะครับผมเขียนว่า life is a joke นั่นเองครับหรือว่าชีวิตนี้มันก็แค่เรื่องตลกนะครับซึ่งมันหมายความว่าเฮ้ยให้เราใช้ชีวิตเนี่ยให้มันสนุกให้มันเต็มที่อะไรไปอะไรประมาณนี้นั่นเอง ต่อจากนั้นนะครับผมที่แขนของเขาเนี่ยก็มีการเติมตัวของ prayer มานะครับเป็นมือพนมมือเป็นแบบว่าเรากำลังสวดอธิษฐานอยู่นะครับซึ่งอันเนี้ยก็ลิงก์ไปถึงเรื่องราวนะครับผมของความเชื่อทางศาสนา ที่เนย์ม่าร์เคยมีนั่นเองครับไปกันต่อนะครับผมมีมือพนมมือแล้วก็มีกำปั้นด้วยเหมือนกันครับโชว์ถึงความดุดันนั่นเองครับซึ่งในกำปั้นเนี่ยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรอยสักที่เป็นรอยสักคู่นั่นเองครับแต่คราวนี้ไม่ได้สักคู่กับน้องแล้วมันเป็นรอยสักที่เขาสักกับเพื่อนของเขานั่นเองครับโดยจะมี3คนที่มีรอยสักนี้อยู่และแต่ละคนเนี่ยจะมีคำพูดที่แตกต่างกันออกไปแต่ก็จะมีกำปั้นเหมือนกันนั่นเองต่อจากนั้นนะครับผมตรงข้อมือขวาเนี่ยนะครับก็จะมีการสักชื่อของน้องสาวเอาไว้นะครับผมลาฟาเอล่านั่นเองพร้อมกับมีรูปหัวใจอยู่ด้วยต่อจากนั้นนะครับผมตรงไบเซปด้านซ้ายนะครับก็จะมีคำว่า Family อยู่หรือว่าครอบครัวจากนั้นนะครับผมก็จะมีคำพูดเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับนั่นก็คือคำพูดภาษาโปรตุเกสนะครับผมที่แปลว่า God is faithful นั่นเองครับก็คือเหมือนพระเจ้าเลยนะครับผมมันแบบมันคือศรัทธายิ่งใหญ่อะไรแบบนี้นะครับไปกันต่อเลยนะครับผมยังมีรอยสักอีกมากมายนะครับข้างบนเพชรที่เคยสักเอาไว้พร้อมกับเป็นรอยสักคู่กับน้องของเขาเนี่ยก็ได้มีการเติมคำเพิ่มนะครับผมคำว่า stay strong นั่นเองครับหรือว่าแบบ ให้เราแบบแข็งแรงเอาไว้นะอะไรแบบนี้นะครับผมให้เราแบบยึดมั่นยืนหยัดแบบให้เราแข็งแรงอะไรประมาณนี้ก็เป็นคำพูดปลุกใจนะครับผมแล้วนอกจากนี้เองก็มีการเติมคำเพิ่มขึ้นมานะครับผมตรงขาด้วยเหมือนกันนะครับตอนแรกมีท่อนตัวเต็มไปหมดเลยคราวนี้มาถึงท่อนขาแล้วนะครับผมในท่อนขาขวานะครับได้มีคำพูดที่บอกว่า work hard focus passion แล้วก็ faith นั่นเองครับซึ่งเป็นเหมือนคำปลุกใจเหมือนกันนะครับทำงานหนักมุ่งมั่นมีแบบใจรักนะครับผมแล้วก็มีศรัทธานั่นเองแล้วก็ต่อจากนั้นนะครับผมก็จะมีการสักถ้วยแชมเปี้ยนลีกเพิ่มขึ้นมานะครับพร้อมกับอีโมจิหน้ายิ้มนะครับผมที่เป็นหน้ายิ้มแบบแลบลิ้นกวนๆหน่อยนะครับซึ่งแชมเปี้ยนลีกเนี่ยก็สักหลังจากที่เขาได้แชมเปี้ยนลีกมานั่นแหละพร้อมกับลงวันด้วยนะครับเป็นวันที่บาร์ซ่าเนี่ยนะครับชนะยูเว่ได้ก็คือวันที่6เดือน6ปี 2015 และบาร์ซ่าก็ได้คว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกไปครับต่อจากนั้นนะครับผมก็มีการสักรอยสักรูปฟุตบอลพร้อมกับมงกุฎพร้อมกับตัวเขานั่งอยู่บนฟุตบอลที่ขาเอาไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็มีการสักรูปที่แบบว่าเป็นรูปที่ดังมากๆเลยก็คือเป็นรูปเด็กคนนึงนะครับผมกำลังถือลูกฟุตบอลพร้อมกับใส่หมวกประเทศบราซิลอยู่นะครับพร้อมกับอยู่ในสลัมแล้วก็ฝันถึงชีวิตที่ดีกว่าฝันถึงบ้านที่ดีฝันถึงสนามฟุตบอลที่ดีฝันถึงถ้วยรางวัลนั่นเองครับซึ่งก็เป็นการเปรียบถึงตัวเองของเนย์ม่าร์นะครับผมกับอุปสรรคที่เขาต้องผ่านมาครับต่อจากนั้นนะครับผมมีการสักรูปจิ๊กซอว์เพิ่มเข้าไปที่แขนขวานะครับแล้วก็มีการสักชื่อของนาดีนนะครับผมเพิ่มขึ้นมานะครับผมซึ่งนาดีนเนี่ยนะครับก็คือชื่อของแม่ของเนย์ม่าร์นะครับก็เรียกได้ว่ามีการสักชื่อของคนที่รักเนี่ยเต็มตัวไปหมดเลยครับและนอกจากชื่อเนี่ยก็มีรูปด้วยถูกไหมแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีรูปตัวของน้องแล้วก็ตัวของแม่ในคราวนี้นะครับผมมีการเติมหน้าของลูกเข้าไปที่ตัวด้วยเหมือนกันนะครับแล้วต่อจากนั้นนะครับผมก็มีการเติมคำพูดขึ้นไปอีกนะครับก็เรียกได้ว่าคำพูดอันนี้นะครับผมก็เป็นคำพูดที่เนย์ม่าร์เนี่ยนะครับได้ใช้กับน้องสาวของเขานะครับผมเป็นเหมือนว่าเป็นคำพูดที่ใช้แค่ในวงในเท่านั้นนะครับใช้กับน้องสาวของเขาแล้วก็ใช้กับเพื่อนรักของเขาต่อจากนั้นเนี่ยก็จะมีการเติมรูปอัศวินขี่ม้าเข้ามาเหมือนกันนะครับผมซึ่งเนย์ม่าร์เนี่ยนะครับก็บอกว่ามันมาจากไอ้ส่วนของไบเบิลที่เขาอ่านอยู่ทุกวันครับต่อกันดีกว่านะครับผมยังไม่จบนะครับยังมีการเติมคำพูดขึ้นมาอีกนะครับซึ่งมันแปลว่าแบบ God bless you ก็คือ บอกว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรพระเจ้าให้พรกับเรานั่นเองครับประมาณนั้นแล้วก็มีการสักปี 1992 ลงไปที่ขาด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งมันก็คือปีเกิดของเนย์มาร์ต่อจากนั้นนะครับผมมีการสักรูปสมอเรืออยู่ที่ตัวของแขนซ้ายนะครับพร้อมกับสัญลักษณ์โอลิมปิกเพิ่มเข้าไปอีกนะครับซึ่งมันหมายถึงการที่ว่าตัวของบราซิลเนี่ยนะครับได้เหรียญทองของฟุตบอลในตอนโอลิมปิก 2006 นั่นเองครับยังไม่หมดนะครับรอยสักของเนย์มาร์ยังไปต่อนะครับมีบทกวีมาอีกแล้วนะครับตรงสีข้างตัวนั่นเองนะครับผมและต่อจากนั้นเนี่ยก็มีการเติมรูปดอกไม้นะครับดอกกุหลาบขึ้นมาข้างล่างเพชรที่เคยสักเป็นรอยสักคู่กับน้องมีการเติมหัวใจนะครับผมมาที่นิ้วซ้ายนะครับนิ้วก้อยซ้ายของเนย์มาร์เนี่ยเป็นรูปหัวใจตรงนั้นแล้วข้างหลังเนี่ยนะครับผมจะมีไม้กางเขนมีคำว่า bless แล้วเนี่ยนะครับก็มีการเติมรูปซูเปอร์ฮีโร่2คนขึ้นมานั่นก็คือรูปของสไปเดอร์แมนแล้วก็รูปของตัวของแบทแมนต่อจากนั้นก็มีการเติมรูปเหยี่ยวนะครับผมเข้ามาอยู่ตรงอกซ้ายนะครับพร้อมกับเติมคำขึ้นมาด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งคำนี้นะครับแปลว่า Giant by Nature นั่นเองก็หมายถึงว่าแบบตัวของเขาเนี่ยแบบมันเป็นยักษ์เลยเราแบบเกิดมาเพื่อยิ่งใหญ่อะไรแบบนี้นะครับต่อจากนั้นเนี่ยนะครับผมก็มีการเติมดอกไม้เพิ่มมาอีกในข้อศอกนะครับและจากนั้นเนี่ยนะครับผมในแขนขวาเนี่ยก็มีการเติมดวงตามาบริเวณเหนือข้อศอกอีกหน่อยหนึ่งด้วยนะครับก็ครบแล้วนะครับผมกับ46ลายซึ่งในบางลายเนี่ยเราก็พูดรวมกันไปเลยนะถ้านับกันแบบแยกเป็นอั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 นทั้งหมดน่าจะได้สักประมาณ50อันเลยด้วยซ้ำก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในนักฟุตบอลที่แบบโอ้โหมีรอยสักเยอะมากๆจริงๆนะครับท่านผู้ชมคิดว่ายังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยและนี่ก็คือรายการ Football World ในวันนี้นะครับผมในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ